สวัสดีครับคุณผู้ชม เราคุยกันถึงเรื่องของ trailer กันไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราลองเอาข้อมูลที่มีมาคาดเดาเนื้อเรื่องกันเล่นๆดีกว่านะครับว่าหนังภาคนี้เนี่ยเขาจะดำเนินเรื่องไปทางไหน ตามข้อมูลที่เปิดเผยออกมานะครับ Jurassic World Rebirth เนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อจาก Jurassic World Dominion นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2028 ในช่วงเวลานี้เนี่ยไดโนเสาร์ส่วนใหญ่เริ่มจะปรับตัวให้เข้ากับโลกในตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ อาจจะด้วยสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปจากเมื่อหลายสิบล้านปีก่อนทำให้พวกมันเนี่ยเริ่มจะล้มตาย ด้วยสัญชาตญาณนะครับ พวกมันเริ่มอพยพเข้าหาพื้นที่เขตศูนย์สูตรเพราะว่าบริเวณนั้นอาจจะมีสภาพภูมิอากาศที่น่าจะคล้ายกันกับเมื่อครั้งอดีต แต่ว่าถึงเราจะได้ข้อมูลมาแบบนี้ ตัวอย่างกลับไม่มีเรื่องราวพวกนี้เนี่ยให้เราเห็นเลยนะครับ เราแทบไม่เห็นไดโนเสาร์ที่กำลังใช้ชีวิตอยู่รอบนอก แม้แต่ตัวเดียว อีกเรื่องหนึ่งก็คือไดโนเสาร์ที่ล้มตายเนี่ย พวกมันจะเป็นตัวกลางในการแพร่เชื้อบางอย่างเข้าสู่มนุษย์ทำให้คนที่ได้รับเชื้อเข้าไปเนี่ยจะเป็นโรคบางอย่างที่มีอาการคล้ายกับโรคหัวใจ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีทางรักษานะครับ คือถ้าเป็นแล้วเนี่ยตายแน่นอน ย้อนกลับไปที่ภาคโดมิเนียนนะครับ บริษัทไบโอซินมีการวิจัยเกี่ยวกับ DNA ของสัตว์โบราณพวกนี้ เพื่อจะหาทางรักษาโรคมะเร็ง ก่อนที่สุดท้ายเนี่ยทุกอย่างจะพังลงจากโปรเจกต์ Hexapod นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าสุดท้ายแล้วไบโอซินจะถูกลงโทษขนาดไหน โดนปิดบริษัทไปเลยหรือว่าแค่หาทางเยียวยาผู้เสียหายนะครับ สถานภาพของบริษัทตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ล้มละลายหรือว่ายังดำรงอยู่ กลับมาที่ปัจจุบันนะครับ เรามีข้อมูลว่าบริษัทเวชภัณฑ์แห่งหนึ่งเนี่ยค้นพบถึงวิธีการในการรักษาโรคที่เกิดขึ้นจากการตายของไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งการจะสกัดยาออกมาได้เนี่ยจะต้องใช้ DNA ของสัตว์โบราณขนาดใหญ่ที่สุด 3 ตัวด้วยกันนะครับ นั่นก็คือตัวของไททานโนซอรัส เควสซันโคแอตลัสนะครับ แล้วก็ตัวของโมซาซอรัสเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลัก คำถามก็คือทำไมจะต้องเป็น 3 ตัวนี้นะครับ ผมก็เดาเอาว่านี่อาจจะเป็นแค่การคาดเดาของทีมงานนะครับ เพราะว่าทีมวิจัยเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะต้องใช้ DNA ของสัตว์ประเภทไหน ก็เลยสุ่มจากสัตว์ 3 ประเภทนะครับ นั่นก็คือสัตว์บก สัตว์น้ำแล้วก็สัตว์ปีก ตามความเข้าใจของผมเนี่ยเราไม่ได้เอา DNA มาสกัดเป็นยานะครับ แต่ว่าจะใช้มันสกัดออกมาเพื่อทำให้เราเนี่ยเข้าใจองค์ประกอบทางพันธุกรรม และเราจะสามารถระบุโรคทางพันธุกรรมอันนั้นได้นะครับ มาถึงตรงนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าบริษัทเวชภัณฑ์แห่งนี้มีชื่อว่าอะไร และจะเกี่ยวข้องกับไบโอซินหรือเปล่า ตัวแทนของบริษัทยาที่จะเข้ามาดำเนินการเรื่องนี้มีชื่อว่ามาร์ตินเครปส์นะครับ เราไม่รู้ว่าเขามีตำแหน่งใหญ่โตแค่ไหน ทำไมถึงจะต้องเดินทางไปตามหา DNA ด้วยตัวเอง เริ่มต้นเนี่ยเครปส์จะต้องหามือดีสักคนหนึ่งเอาไว้คอยคุ้มกันนะครับ เพราะรู้ว่าสถานที่ที่ตัวเองจะต้องไปนั้นเนี่ยอันตรายแค่ไหน เขาก็เลยติดต่อไปหาโซล่านะครับ ซึ่งเป็นอดีตทหารเก่าละมั้ง แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับ ถัดมาจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่มีความรู้ทางด้านสัตว์โบราณนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการสกัด DNA ออกมาจากสัตว์พวกนั้นได้ เครปส์ก็เลยเดินทางไปหาตัวของดรลูมิสนะครับ นักบรรพชีนวิทยาที่อาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการโคลนนิ่งสัตว์โบราณ ดรแกทำงานอยู่ใน พิพิธภัณฑ์นะครับ จากรูปที่ถูกเผยแพร่ออกมาเนี่ยน่าจะเป็น Natural History Museum ซึ่งตั้งอยู่ในกรุงลอนดอนนะครับ ประเทศอังกฤษ เมื่อได้ทีมงานหลักครบแล้วเนี่ยเครปส์จะต้องหาคนนำทางไปยังสถานที่แห่งนั้น เพราะว่าเกาะแห่งนี้ตั้งอยู่ห่างไกลจากผู้คนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเหมือนกัน เกาะแห่งนี้ถือเป็นสถานที่ต้องห้ามสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับ ผมคิดว่าอาจจะมีกฎหมายระหว่างประเทศที่ห้ามใครก็ตามเข้าไปที่นั่น คนที่จะพาเข้าไปได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่ชำนาญเส้นทาง อันนี้คือจะต้องแอบเข้าไปนะครับ โซล่านำทุกคนไปยังประเทศซูรินัมนะครับ โดยดันแคนก็คือคนที่โซล่าเนี่ยเลือกให้ทำหน้าที่นี้ ดูจาก trailer แล้วทั้งสองคนน่าจะรู้จักกันมาก่อน ตามเส้นทางเนี่ยดันแคนแนะนำให้เดินทางอ้อมขึ้นไปด้านบนของบาเบโดสนะครับ ดูจากเส้นทางเรือน่าจะอ้อมไปด้านบน ผ่านหมู่เกาะบริติชเวอร์จินนะครับ ผ่านคิวบา แล้วก็น่าจะเข้าไปที่บริเวณอ่าวเม็กซิโก ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะด้วยภารกิจลับสมาชิกของทีมก็เลยค่อนข้างจะน้อยนะครับทำให้ภารกิจเนี่ยมันมีความคล่องตัวมากขึ้น เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนั่นเอง เรารู้ว่าเกาะแห่งนี้เดิมทีเป็นศูนย์วิจัยเก่าของอินเจนนะครับที่อดีตเนี่ยเคยทำการทดลองบางอย่างเอาไว้ในช่วงก่อนการก่อตั้งจูราสสิกพาร์คซึ่งถ้าตีคร่าวๆไปก็เป็นประมาณช่วงปี 1980 นะครับ ถ้าเรานับจากตอนนั้นเนี่ยศูนย์วิจัยเก่าแห่งนี้ก็จะมีอายุประมาณ 40 กว่าปีแล้วนะครับ ทั้งข้อมูลของเรื่องไดโนเสาร์เรื่องของ DNA หรือว่าเรื่องเกาะที่เคยเป็นศูนย์วิจัยเก่าเนี่ยเป็นเรื่องที่เรารู้มาจากตัวของเครปส์ทั้งนั้นเลยนะครับ เราติดตรงนี้ไว้ก่อนละกัน ระหว่างที่เดินทางเข้าไปในเกาะกลุ่มของดรลูมิสอาจจะได้เจอกับพลเรือนที่ประสบภัยทางน้ำนะครับ ก็เลยพาพวกเขาติดเรือมาด้วย แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้สาเหตุว่าเรือของพลเรือนครอบครัวนี้เนี่ยไปเจอกับอะไรมา ที่ทางเข้าเกาะนะครับ กลุ่มของตัวเอกได้เจอกับนักล่าสี่ตัวที่บุกเข้าโจมตี โดยจะแบ่งออกเป็นสไปโนซอรัส 3 ตัวนะครับ กับโมซาซอรัสอีก 1 ตัว ตรงนี้ดรลูมิสพูดว่าโมซาซอร์นะครับ แสดงว่าไก่เองก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่า สัตว์ตัวนี้ใช่โมซาซอรัสหรือเปล่า เพราะว่าชื่อของโมซาซอร์เนี่ยเป็นแค่ชื่อของสัตว์กลุ่มนี้เท่านั้นนะครับ ทีนี้เราลองมาดูหน้าตาของมันกันหน่อยละกัน ดูแล้วก็ต่างไปจากโมซาซอรัสภาคแรกนะครับ แต่ว่าเขาก็บอกกันไว้แล้วว่ามันจะมีการดีไซน์สัตว์พวกนี้ขึ้นมาใหม่ ฟันบนของมันมีความแหลมคมของสัตว์กินเนื้อนะครับ แต่ว่าฟันล่างมันมีบางส่วนที่มีลักษณะเป็นทรงกลม ซึ่งก็ดูแปลกไปจากโมซาซอรัสเหมือนกัน โดยที่ฟันลักษณะนี้เนี่ยเป็นฟันของสัตว์ในกลุ่มโมซาซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัวของตัวบิเดน ที่ฟันของมันเนี่ยใช้สำหรับบดพวกเปลือกหอย บางข้อมูลที่ผมไปเจอเขาบอกว่าสัตว์ตัวนี้อาจจะไม่ใช่โมซาซอรัสนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นไทโลซอรัสแทน ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของโมซาซอร์เช่นกัน ตัวของไทโลซอรัสเนี่ยเคยปรากฏตัวออกมาแล้วในเกม Jurassic Park The Game นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาจะนับตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลจูราสสิกหรือเปล่า แต่ว่าโดยส่วนตัวผมก็ยังคิดว่าเป็นโมซาซอรัสเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ทุกคนยังคงดูดีอยู่ ก็เป็นไปได้ว่าเพิ่งจะเริ่มเข้ามาในเขตของเกาะ ส่วน DNA ของโมซาซอรัสเนี่ยก็น่าจะเก็บได้จากตรงนี้นะครับ โอเค ทุกคนผ่านจุดนี้มาได้ แล้วก็เตรียมตัวขึ้นเกาะเพื่อตามหาสิ่งที่พวกเขาต้องการ สิ่งที่พอคาดเดาได้ก็คือไดโนเสาร์พวกนี้เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนเกาะนี้เท่านั้นนะครับ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับพวกที่อยู่ข้างนอกเลย สัตว์ตัวแรกที่เจอเนี่ยน่าจะเป็นไททานโนซอรัสนะครับ อันนี้ผมเล่าให้ฟังเพิ่มเล็กน้อยแล้วกัน จะได้รู้จักกับมันมากขึ้นไททานโนซอรัสเป็นซอโรพอดกินพืชนะครับ ถูกพบครั้งแรกในประเทศอินเดียเมื่อช่วงปี 1870 โดยประมาณนะครับ กระดูกที่พบเป็นกระดูกส่วนหางเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งบริเวณเบ้าข้อต่อของกระดูกสันหลังเนี่ยจะมีลักษณะที่เฉพาะไม่เหมือนกับใคร ปัจจุบันน่าจะเหลือเพียงแค่สายพันธุ์เดียวนะครับ นั่นก็คือตัวของไททานโนซอรัสอินดิคัสนะครับ โดย type species ของมันก็นำมาจากชื่อประเทศอินเดียนั่นเอง ภายหลังต่อมาเนี่ยมีการค้นพบกระดูกลักษณะนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่อินเดียแล้วแต่ว่าเป็นยุโรปนะครับ อเมริกาใต้ก็มี ตัวของอาร์เจนติโนซอรัสหรือว่าพาตาโกไททันก็มีลักษณะของกระดูกเป็นแบบนี้เหมือนกัน ดังนั้นนะครับ นักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยคิดว่านี่อาจจะไม่ใช่ลักษณะเฉพาะของไททานโนซอรัสอีกต่อไปทำให้ชื่อสกุลของมันเนี่ยกลายเป็นชื่อสกุลที่มีความน่าสงสัยนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าเพียงแค่กระดูกลักษณะนี้ เราไม่สามารถแยกไททานโนซอรัสเนี่ยออกจากสัตว์กลุ่มนี้ได้เลย ซึ่งอนาคตนะครับมันก็อาจจะถูกยุบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับไททานโนซอรัสมีความยาวตลอดลำตัวประมาณ 15 เมตร หนักประมาณ 10-13 ตันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเล็กมากถ้าเทียบกับตัวใน trailer นะครับ ผมเดาว่า 2 ตัวนี้น่าจะมีขนาดพอๆกันกับตัวของอาร์เจนติโนซอรัสนะครับ ที่ยาวประมาณ 35 เมตร หนักเกือบๆ 80 ตัน เพราะว่าจากข้อมูลที่เจอมาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นซอโรพอดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจักรวาลจูราสสิกนะครับ ส่วนอวัยวะที่ดูคล้ายกับครีบปลาเนี่ยเราก็มีการเอาภาพของกิ้งก่าบาซิลิสไปลองเทียบดู ก็พบว่ามันมีความคล้ายกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของกระโดง หรือว่าจะเป็นส่วนของลวดลายบนหาง เป็นไปได้นะครับว่ามันอาจจะถูกฉีดยีนของกิ้งก่าตัวนี้เข้าไป ตัวที่3เนี่ยเป็น เกรซันโคแอตลัส นะครับที่ทีมงานเนี่ยจะต้องปีนขึ้นไปบนรังของมัน เครปส์เขาถามด้วยความสงสัยว่าตัวอย่างเนี่ยเราเก็บแค่จากไข่ก็พอแล้วเหรอ ดร.ลูมิสก็เลยตอบกลับไปว่าจริงๆแล้วก็เก็บจากตัวพ่อกับแม่ของมันได้แต่ว่ามันเป็นสัตว์กินเนื้อแล้วก็มีขนาดลำตัวเนี่ยเท่ากับเครื่องบิน F-16 นะครับนี่ก็แสดงว่าแกเองก็มีความรู้เรื่องของไดโนเสาร์มากพอสมควรเหมือนกัน คราวนี้เรามาดูด้านในของรังกันบ้างนะครับถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าที่นี่คล้ายกับ โบราณสถานเก่าแก่นะครับโดยที่เสาจะมีรูปสลักของเกรซันโกอาร์ติดอยู่เกรซันโกอาร์ตเป็นเทพของชาวแอสเท็กโบราณนะครับมีลักษณะรูปร่างเป็นงูที่มีขนนกเนี่ยปกคลุมรอบตัวโดยชื่อของเทพองค์นี้ถูกนำมาตั้งชื่อให้กับเทอโรซอร์ตัวนี้ว่าเกรซันโคแอตลัสนั่นเอง ชาวแอสเท็กเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เก่าแก่ที่เคยอาศัยอยู่บริเวณตอนกลางของประเทศเม็กซิโกดังนั้นนะครับจากข้อมูลการเดินทางเบื้องต้นที่ผมพูดถึงเนี่ยผมก็เลยมีความเชื่อว่าเกาะแห่งนี้น่าจะตั้งอยู่ในพื้นที่บริเวณอ่าวเม็กซิโกนี่แหละครับอีกเหตุผลหนึ่งก็คือมันอยู่ไม่ไกลจากตัวของคอสตาริกาด้วย ตรงนี้มีบางคนคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่เกรซันโคแอตลัสนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นตัวของฮาเซกอปเทอริกซ์เพราะว่าจงอยปากของมันมีความหนามากกว่ารวมไปถึงคอที่สั้นกว่าด้วย DNA ทั้งหมดน่าจะถูกรวบรวมจนครบที่ตรงนี้นะครับคำถามที่ตามมาก็คือพวกเขาจะเข้าไปที่ศูนย์วิจัยต่อทำไม มีเหตุผลอะไรนะครับที่ต้องเข้าไปที่นั่นทั้งๆที่ทำตามเป้าหมายสำเร็จแล้วเนี่ยก็ควรจะกลับออกไปได้เลย หนึ่งนะครับก็คือนอกจาก DNA แล้วเนี่ยยังต้องการเอกสารบางอย่างเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็อาจจะเป็น paper วิจัยเก่าที่เคยทำเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือว่า2นะครับเรือที่ใช้เป็นพาหนะเนี่ยตอนนี้พังไปเรียบร้อยแล้วก็เลยต้องเข้าไปหาอุปกรณ์เพื่อจะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือหรือว่าข้อ3นะครับมีใครบางคนขโมย DNA พร้อมกับเรือแล้วก็หนีไปก็เลยต้องเข้าไปขอความช่วยเหลือเช่นกัน ภายในศูนย์วิจัยเนี่ยเราพบว่ามันกลายเป็นซากไปหมดแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ดูแปลกตรงที่ทุกอย่างมันดูสะอาดจนเกินไปอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการทดลองก็ดูทันสมัยเกินกว่าจะเป็นของที่เคยใช้เมื่อ10กว่าปีก่อนนะครับ อันนี้มีความเป็นไปได้ว่าหลังจากที่ Jurassic World ล่มสลายลงเมื่อปี 2015 เนี่ย InGen อาจจะย้อนกลับมาใช้เกาะแห่งนี้เป็นที่ทดลองลับๆบางอย่างโดยเป้าหมายของพวกเขายังคงเป็นการสร้างไดโนเสาร์แต่ว่าจุดประสงค์น่าจะเป็นการสร้างเพื่อใช้เป็นอาวุธนะครับแล้วก็นำพวกมันเนี่ยออกไปขายในตลาดมืด โดยตรงนี้อาจจะมีไบโอเซนหรือว่าแมนตาคอปเนี่ยร่วมอยู่ด้วย การทดลองครั้งนั้นอาจจะมีความผิดพลาดบางอย่างนะครับซึ่งไอความผิดพลาดนั้นก็อาจจะเป็นสัตว์ตัวใหญ่พวกนี้นี่แหละ ผมเดาว่ามันอาจจะมีมากกว่า1ตัวนะครับแล้วก็มันยังไม่ใช่ D-Rex ที่เป็นข่าวออกมา ถ้าลองเทียบกับขนาดเนี่ยแขนที่เราเห็นตรงนี้ ยังไงสัตว์ตัวนี้ก็มีขนาดที่ใหญ่กว่าแน่นอนนะครับ โดยขนาดของมันเนี่ยอาจจะพอๆกันกับตึก 3 ชั้น แล้วก็ตัวนี้แหละก็คือ D-Rex ที่เราตามหาอยู่ เหตุผลที่ผมคิดว่าสัตว์ตัวนี้ยังไม่ใช่บอสใหญ่เป็นเพราะว่าเราเห็นหน้าของมันง่ายไปนะครับ ถ้าย้อนกลับไปดู trailer ของ Jurassic World เนี่ยเราแทบไม่เห็นหน้าของ Indominus เลยนะครับ ย้อนกลับมาดู trailer กันอีกทีหนึ่งแล้วกัน เราเห็นเวโลซิแรปเตอร์2หัวในหลอดทดลองนะครับ มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีไอตัวแบบนี้เนี่ยโผล่ออกมา แล้วมันก็จะมีฉากหนึ่งที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนนะครับแล้วที่มีคนถามดร.ลูมิสว่าพวกมันเป็นแรปเตอร์ใช่ไหม ซึ่งแกก็ตอบแบบไม่ค่อยมั่นใจว่าใช่พวกมันเป็นแรปเตอร์นั่นแหละ ตรงนี้แสดงถึงความไม่มั่นใจทั้งคนถามแล้วก็คนตอบนะครับ คือรู้จักแหละแต่ว่ามันไม่คุ้นตากับแรปเตอร์ที่เคยเห็นมาก่อน โดยผมเคยเดาไปนะครับว่ามันอาจจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า และมันอาจจะเป็นยูทาแรปเตอร์ตามของเล่นที่มีภาพหลุดออกมานะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอีกใจหนึ่งผมก็กลับคิดไปนะครับว่าหรือว่าที่เขาเอาไอ้แรปเตอร์2หัวมาให้เราเห็นเนี่ยมันอาจจะเป็นลางบอกเหตุบางอย่างว่าไอ้แรปเตอร์กลุ่มที่พูดถึงจริงๆแล้วมันอาจจะมี2หรือว่า3หัวก็ได้นะครับ แต่ว่าขนาดยังไงก็มั่นใจว่าจะต้องตัวใหญ่กว่าแน่นอน ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อเรื่องกันต่อเนี่ยผมจะขอพูดถึงบางฉากที่ผมไม่ได้พูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ ฉากที่เจอไดโลโฟซอรัสเนี่ยชาวเน็ตเขาตาดีบอกว่าด้านหลังก็คือไทแรโนซอรัสที่นอนอยู่นะครับ แล้วมันก็จะตัดฉากมาเป็นฉากนี้ ซึ่งผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นคนเดียวกันกับครอบครัวที่พวกตัวเอกเนี่ยช่วยเอาไว้ ส่วนฉากนี้ผมมั่นใจว่าเป็นฉากย้อนอดีตแหละ โดยที่คนที่ยืนหันหลังให้กับเราเนี่ยอาจจะเป็นเครปส์ด้วยซ้ำนะครับ ฉากที่ยังคงนำกลับมาในหนังภาคนี้ก็คือการถือพลุไฟสีแดงนะครับ เพื่อดึงความสนใจจากไดโนเสาร์ ซึ่งในภาค Rebirth นี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของดันแคนนั่นเอง สังเกตดูดันแคนอยู่ในน้ำนะครับ ซึ่งก็ดูไม่ลึกมาก มีบทความที่ผมเคยเข้าไปอ่านนะครับ บางก็ว่านี่เป็นการดึงความสนใจของมันไปหาสัตว์อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือสไปโนซอรัสนะครับ และมันก็จะนำพาไปสู่การต่อสู้ครั้งสุดท้าย โดยก็จะตรงกับข้อมูลที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ว่าการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเนี่ยจะเกิดขึ้นในน้ำแล้วก็จะเป็นเวลาในช่วงกลางคืน แต่ว่าที่ผมยังสงสัยก็คือที่เขาบอกว่านี่จะเป็นฉากต่อสู้ที่ดีที่สุดฉากหนึ่งของแฟรนไชส์ ผมยังนึกภาพไม่ออกเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมลองนึกภาพของสัตว์ตรงนี้แล้วกัน มันดูเชื่องช้าไหมครับ มันไม่มีความกระหายเลือดเหมือนกับตัวของ อินโดมินัสหรือว่าอินโดแรปเตอร์ แถมถ้าเอาสไปโนซอรัสขาสั้นไปสู้กันเนี่ย คุณผู้ชมลองนึกภาพว่าหน้าแบบนี้นะครับ คอแบบนี้เนี่ย มันจะสนุกยังไงวะเนี่ย โอเคเรากลับมาที่เนื้อเรื่องกันต่อแล้วกัน เมื่อทุกคนเข้าไปที่ด้านในของศูนย์วิจัย ซึ่งก็อาจจะไปพบกับความลับบางอย่างเข้า อาจจะเป็นการสร้างสัตว์ตัวนี้ขึ้นมาแบบตั้งใจ หรือว่าอาจจะรู้ว่าแท้จริงแล้วเครปส์ก็คืออดีตพนักงานของอินเจนและเขาหลอกทุกคนเข้ามาที่นี่ เพื่อตามหาอะไรบางอย่างนะครับ โดยที่เรื่องของ DNA เนี่ยเป็นเรื่องที่โกหกขึ้นมา แต่ว่าฉากนี้ดรลูมิสยังถือกระเป๋าใส่ DNA อยู่นะครับ แสดงว่ามันน่าจะมีความสำคัญเหมือนเดิมสิ งั้นเปลี่ยนประเด็นไปว่า DNA พวกนี้อาจจะไม่ได้ถูกนำไปวิเคราะห์เพื่อสร้างยานะครับ แต่ว่าอาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่แทน ผมเชื่อว่าเครปส์เป็นตัวร้ายนะครับ แล้วก็คิดว่าหลายคนน่าจะคิดเหมือนกัน มันจะต้องมีฉากที่หักหลังกันแน่นอน และเครปส์เนี่ยจะต้องตายด้วยฝีมือของ D-Rex นี่แหละครับ ฉากนี้ผมว่าน่าจะเป็นท่าเรือนะครับ หรือว่าสะพานที่ใช้ในการเดินทางออกจากเกาะนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังเหลือคนเยอะจนเกินไป แสดงว่ายังไม่ใช่ตอนสุดท้าย คนที่รอดชีวิตเนี่ยมั่นใจว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยรอดแน่ อีกคนนึงก็น่าจะเป็นดันแคนนี่แหละครับ หลักๆที่เราน่าจะพอเดากันได้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เรามาพูดถึงดีเร็กกันสักหน่อยนะครับ ผมคิดว่าหน้าตาของมันเนี่ยน่าจะออกไปทางไทแรโนซอรัสนะครับ แต่ว่ามีขนาดตัวที่ใหญ่กว่ามาก ปัญหาก็คือจะเอาใครไปสู้กับมันนี่แหละ จะเอา 3 ตัวนี้ไปสู้เนี่ย ผมก็คิดว่ามันยังไม่สุดอยู่ดีนะครับไทแรโนซอรัสเนี่ยตัดออกไปได้เลย ภาคนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแค่ตัวประกอบแหละ ที่อยากให้เป็นขอเป็นแรปเตอร์พวกนี้สักหน่อยละกัน อย่างน้อยก็ทำให้บอสเนี่ยมันรำคาญก็ยังดี ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นความชอบส่วนตัวของผมเองนะครับ นั่นก็คือสไปโนซอรัสขนาดใหญ่แต่ว่าใช้โมเดลเป็นช่วงของปี 2000 ขนาดของมันก็อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับ D-Rex แต่คิดว่ามันน่าจะช่วยให้พวกของพระเอกเนี่ยหนีพ้นจากเกาะนี้ไปได้ ถ้าเป็นแบบนี้นี่น่าจะเป็นฉากต่อสู้ที่ดีที่สุดนะครับ อีกฉากหนึ่งแน่นอน อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นอกจากความชอบส่วนตัวแล้วเนี่ย ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดเอาไว้เล่นๆก็คือ ในหนังภาคนี้เนี่ยสัตว์ทุกตัวจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับสัตว์ภายนอกนะครับ ดังนั้นมันจึงถูกดีไซน์ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด แต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่ดูยังไงก็ยังคงเหมือนเดิมนั่นก็คือตัวของไดโลโฟซอรัส ตรงนี้ทำให้ผมคิดไปนะครับว่าสัตว์พวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นสัตว์ที่ไม่ได้อยู่มาตั้งแต่แรก แต่ว่าอาจจะถูกใครบางคนนำเข้ามาในภายหลัง ดังนั้นมันจะเป็นอะไรนะครับ ถ้าเราจะนำสไปโนซอรัสในรูปแบบเดิมเนี่ยกลับมาให้แฟนๆชื่นใจ อันนี้คิดไปเล่นๆนะครับ โอเคก็คิดว่าสมควรแก่เวลานะครับ ใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมพูดคุยกันบ้าง ย้ำกันอีกทีหนึ่งว่านี่เป็นแค่จินตนาการส่วนตัวนะครับ อาจจะไม่มีอะไรเป็นเรื่องจริงเลย ฟังเอาสนุกแล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ